ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเร่งติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าโรงเรียนนารีนุกูลสอง ม.ราชภัฏอุบลราชธานีจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ นวัตกรรมที่ยั่งยืนเพื่อเศรษฐกิจสีเขียว คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดพิธีไหว้ครูโบราณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มข้าวอินทรีย์ภูหินเหล็กไฟ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ ห้าร้อยสามสิบ ราย ผู้ป่วย พี ซี อาร์ สาม ราย เอ ที เค ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ติดเชื้อในพื้นที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม ราย มาจากต่างจังหวัด เจ็ด ราย รักษาในโรงพยาบาล ยี่สิบห้า ราย ผู้ป่วยนอก โอ พี เอส ไอ ห้าร้อยห้า ราย ผู้ป่วยปอดอักเสบ หนึ่งร้อยสอง ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ สิบ ราย จำนวนผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยสะสม สองแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบหก ราย เสียชีวิต สามร้อยหนึ่ง ราย รักษาหาย สองแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย กำลังรักษา สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ติดตามแก้ไขปัญหากรณีหม้อแปลงไฟฟ้า โรงเรียนนารีนุกูล สอง ระเบิด ขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีเร่งติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้า สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติแล้ว วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคลังจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีลงพื้นที่ติดตามจากกรณีโรงเรียนนารีนุกูล สอง ตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด ทำให้ไฟฟ้าดับเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่า โดยได้หารือรายละเอียดเงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ จำนวนเงินประมาณ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นค่าติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าขนาด สองร้อยห้าสิบ เค วี เอ โดยการจ้างเป็นการจ้างส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ โดยวิธีเฉพาะเจาะจง เนื่องจากวงเงินไม่ถึง ห้าแสน บาท ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าในช่วงบ่าย ของวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับโรงเรียนนารีนุกูล สอง สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติแล้ว คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม
บุตรพิทยมหาราช
ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดงานขึ้นภายใต้ชื่องาน จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยีสู่วิถีแห่งนวัตกรรม มุ่งเน้นในความสำคัญของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่พัฒนากำลังคน และฟื้นฟูเศรษฐกิจ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต วางรากฐานการปรับโครงสร้างการพัฒนาประเทศอย่างมีคุณภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน เพิ่มคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างพื้นฐานสังคมไทย ให้เป็นสังคมที่ใช้ภูมิปัญญา ใช้ความรู้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาประเทศ โดยมีกิจกรรมการประกวดแข่งขันต่างๆ ดังนี้ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การประกวดโครงงานทางคณิตศาสตร์ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ การประกวดโครงงานทางสถิติประยุกต์ การประกวดชุดแฟนซีรีไซเคิล การประกวดไซโชว์ การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ด้านวิทยาศาสตร์ การกีฬาและการออกกำลังกาย การประกวดแฮกกาตอน โครงการวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น การประกวดสื่อการสอนวิทยาศาสตร์ การประกวดสื่อนวัตกรรมทางด้านคณิตศาสตร์ การประกวด cover dance การแข่งขันวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันการพูดทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์ การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ การแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับ การแข่งขันการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี การแข่งขันเดาะบอล โดยแบ่งการแข่งขันเป็น สาม ระดับ คือ ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นวัตกรรมที่ยั่งยืนเพื่อเศรษฐกิจสีเขียว คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ภายใต้คำขวัญนวัตกรรมที่ยั่งยืนเพื่อเศรษฐกิจสีเขียว ณ บริเวณลานอาคารวิจัยคณะวิทยาศาสตร์ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญานาม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยโดยมีผู้แทนนักศึกษากล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดี เป็นประธานอัญเชิญพระบรมสาทิสลักษณ์ และเปิดกรวยถวายสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และร่วมแสดงความยินดีกับนักวิจัยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า คน ได้แก่ ดอกเตอร์สิริพร พันศรี ภาควิชาฟิสิกส์ รางวัลนักวิจัยรุ่นใหม่ดีเด่น ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิริพร จึงสุทธิวงศ์ ภาควิชาเคมี รางวัลนักวิจัยที่มีผลงานตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติดีเด่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สราวุธประเสริฐศรี ภาควิชาเคมี รางวัลผลงานนวัตกรรมดีเด่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐพลทองปลิว ภาควิชาวิทยาศาสตร์ ชีวภาพ รางวัลผลงานวิจัยเพื่อการพัฒนาพื้นที่ดีเด่น และนายชาคริตศรีวรรณคำ นักศึกษาระดับปริญญาเอก ภาควิชาฟิสิกส์ รางวัลบัณฑิตศึกษาที่มีผลงานตีพิมพ์ระดับนานาชาติ ดีเด่น พร้อมมอบเกียรติบัตรรางวัล Science Smart Teacher จำนวน สาม รางวัล และการมอบตราพระราชทานให้แก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เครือข่ายท้องถิ่นมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำนวน แปด โรงเรียน ในส่วนของกิจกรรมภายในงานมีการแข่งขันทักษะการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การประกวดสายโชว์ การประกวดสื่อสร้างสรรค์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และนิทรรศการภาควิชาต่างๆ ซึ่งยังได้รับการสนับสนุนจากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยจำนวน สี่ กิจกรรม ได้แก่การแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และการแข่งขันกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อคัดเลือกผู้แทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศต่อไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดพิธีไหว้ครูโบราณ คณะครุศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครุศาสตร์ ครุศาสตร์น้อมวันทา คุณุตราบูชาครู ที่ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีไหว้ครูโบราณ คณะครุศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครุศาสตร์น้อมวันทา คุณุตราบูชาครู โดยคณะครูนักศึกษาคณะครุศาสตร์ และนักเรียนระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ เข้าร่วมในพิธี ดอกเตอร์นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดเผยว่า พิธีไหว้ครูเป็นพิธีที่สำคัญตามประเพณีไทยที่มีมาแต่โบราณ จัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ และปวารณาตัวรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ เพื่อให้บรรลุปลายแห่งทางการศึกษาที่ตั้งใจเอาไว้การที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครูตั้งแต่เบื้องต้น ก็มีส่วนทำให้ครูเกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์ อยากมอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มที่ พิธีไหว้ครูจึงเป็นเหมือนการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ที่มั่นคงยืนยาวตลอดไปคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจึงได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพิธีไหว้ครูเป็นประจำทุกปี โดยตัวแทนนักเรียนนักศึกษานำพานดอกไม้ธูปเทียน ไหว้ครูบาอาจารย์ และจากนั้นอาจารย์จะทำการเจิมหน้าผากให้กับนักศึกษาใหม่ รับเป็นลูกศิษย์ มุ่งหมายให้ลูกศิษย์เป็นคนดี ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน และมีอนาคตที่ดีเพื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว กลุ่มข้าวอินทรีย์ภูหินเหล็กไฟ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี เกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันผลิตข้าวอินทรีย์ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และสร้างความเข้มแข็งของชุมชน นายเตียงภูงอกประธานกลุ่มข้าวอินทรีย์ภูหินเหล็กไฟ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่า ในปัจจุบันการดำรงชีวิตประจำวันของคนทั่วไป โดยเฉพาะเรื่องของการกิน ส่วนใหญ่จะประสบกับปัญหาสารพิษที่ปนเปื้อนมากับอาหาร จนเกิดโรคภัยต่างๆตามมาทางกลุ่มข้าวอินทรีย์ภูหินเหล็กไฟจึงมีแนวคิดที่จะมารวมกลุ่มกัน เพื่อผลิตข้าวอินทรีย์ปลอดสาร ประกอบกับทางหน่วยงานราชการได้มีการเข้ามาสนับสนุน เลยได้มีการรวมกลุ่ม ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สามสิบสอง คน พื้นที่ทำนาประมาณ สี่ร้อยแปด ไร่ การปลูกข้าวอินทรีย์แม้ว่าพื้นที่จะแห้งแล้ง แต่ทางกลุ่มได้มีการบริหารจัดการน้ำได้เป็นอย่างดี มีการทำฝายขนาดใหญ่ที่บริเวณหลังภูหินเหล็กไฟ ซึ่งมีบางหมู่บ้านได้ใช้แล้ว และจะมีการพัฒนาให้ชาวบ้านได้มีน้ำใช้ในการปลูกข้าวอินทรีย์ได้ตลอดนอกจากนี้ทางกลุ่มยังได้มีการใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดจากต้นปอเทือง โดยการหว่านปอเทือง เมื่อออกดอกแล้วก็จะไถกลบประมาณ สี่สิบห้า วัน ก็จะทำการดำนาได้เลย การทำนาข้าวอินทรีย์ และทำเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ ทุกคนที่เป็นสมาชิกล้วนมีความตั้งใจจริงในการทำข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพ ซึ่งต้องใส่ใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การจัดการความอุดมสมบูรณ์ของดิน การตกกล้า การปลูก โดยวิธีปักดำ จนถึงการเก็บเกี่ยว ซึ่งต้องใช้แรงงานคนเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดี จากนั้นจึงนำมาตาก นวด เป่า ทำความสะอาด เพื่อเก็บรักษาต่อไป นายเตียงได้กล่าวเพิ่มเติมว่าอยากฝากถึงลูกหลานให้ได้มาเรียนรู้เรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์และได้สืบทอดไว้ เนื่องจากการทำเกษตรอินทรีย์เป็นสิ่งที่ดี สุขภาพจะดีตามได้ด้วย หากทุกคนได้รับประทาน อยากให้ทุกคนหลีกเลี่ยงสารเคมีที่เป็นอันตรายทั้งต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
บ่ว่าสิเป็นการกินกันอยู่นะครับเฮาเฮากินแต่สารพิษหลายก็เลยได้ตุ้มโฮมของสมาชิกเฮา นะครับก็พอดีมีนโยบายมาจากทางราชการนะครับว่า กลุ่มข้าวอินทรีย์ นะครับผมก็เลยเป็นคนที่สนใจเติบนะครับในส่วนนั้นนะเรื่องกลุ่มนี่ถือว่าสร้างมาหลายกลุ่มก็เลยสนใจนะครับก็เลยซักส่วนกลุ่มเฮา นะครับผู้ใดสิมาเฮ็ดข้าวอินทรีย์นำกันนะครับ ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็มันคนคุมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นการ เกิดเจ็บเจ็บตายมันตายหลายนะครับเนื่องจากมะเร็งนะครับในส่วนนั้นนะครับก็เลยซักส่วนสมาชิกเฮานะครับมาตั้งกลุ่มกันมีอยู่สามสิบสองคน นะครับเฮาอบรมมาได้หลายบ่อนนะครับลางคนก็ สู้ได้แน่บ่ได้แน่ก็ถอนตัวออกก็มีนั่นในส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่อง อ่าที่สำคัญนะครับกับลางคนก็สามสิบสองคนนี้สู้นำกันนะครับมีอยู่สามสิบสองคนครับสำหรับในกลุ่มของผมนะครับน้ำนี่สำหรับทั้งน้ำบ่ว่าสิเป็นอุปโภคบริโภคนี่ถือว่าบ้านเฮายังยังยังขาดแคลนนะครับตอนนี้ผมกำลังเฮ็ดฝายขนาดใหญ่อยู่หลังภู เดี๋ยวนี้กำลังก่อท่อลงมาแต่มันบ่ถึงนะครับท่อหกนิ้ว นะครับคิดว่าเฮามีตัวเสริมขั้นขึ้นไปนี่มันมันเกิดว่ามัน ได้น้ำตัวนั้นก็สิพอบรรเทาได้นะครับบ่ว่าสิเป็นหน้าแล้งหรือว่าหน้าฝน นะครับของนาเจริญเพิ่นได้ใส่แล้วนะครับเพิ่นปล่อยลงมาหน้าเดียวในแรงก็บ่บ่แรงนั่นในส่วนหนึ่งเฮามีฝายเทิงนาเจริญอีกคิดว่านะครับผมก็พยายามในส่วนนี้ นะครับถือถือเฮามีฝายขนาดใหญ่อยู่ปุ๋ยพืชสดนี่ก็ปอเทืองเนาะเฮาก็ต้องไถไว้กบเฟืองนำ นะครับตอนนั้นเฮาก็หว่านไปนำนะครับกะว่ามันออกดอกมาเต็มที่แล้วเฮาก็ไถกบไว้ นะครับสำหรับปอเทืองนะครับบ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าวันเฮาจึงไถ ไถดำนะครับว่าซั่นนี่ถือว่า มันก็แสบเติบนะครับถ้าเฮาสิบ่บ่เข้าใจในตอนนั้นนะครับบ่ว่าสิเป็นทั่วฟ้าทั่วหยังก็เช่นเดียวกันนะครับเฮาเฮาเฮ็ดอยู่ครับ ในส่วนนี้ก็เฮ็ดมาตลอดนะครับพยายาม ชักชวนสมาชิกเฮาให้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนเคมีนะครับก็สุดท้ายเนาะจังได๋ก็ฝากทั้ง ลูกหลานน้องนงเฮานะครับก็ให้ เบิ่งพ่อใหญ่เป็นตัวอย่างในส่วนหนึ่งนะครับบ่ว่าสิเป็นลูกหลานทั้งโรงเรียน นะครับตอนนี้กำลังเรียนรู้นำนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเฮาสิ ขยายเครือข่ายให้ลูกหลานเฮาได้ได้สืบทอดนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับอินทรีย์นี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับสุขภาพเฮาก็ดีถ้าเฮาได้รับประทานในส่วนข้าวอินทรีย์เฮาประจำนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับจะได้ก็ฝากกับลูกหลานหรือว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับให้ใส่ใจในส่วนให้หลีกเลี่ยงจากเคมีนะครับมันอันตรายเดี๋ยวนี้แห่งอ่าสอบละ สาม สี่ อ่าพันกว่าก็มี สองพัน ก็มีนั่นนะครับถือว่าเฮาอยู่บ่ได้ถ้าเฮาสิไปเพิ่งพาในส่วนนั้น
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล สามสิบสี่ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบห้า บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบหก บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเจ็ด บาท ห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสามนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวี รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ